สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะ มารีก็ยังคงอยู่กันภายในงานของ Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ส่วนสำหรับในช่วงนี้เรามาอยู่กันที่บูธของ Honda Big Wing นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยมาก ๆ เลย สวยจริงใช่ไหมคะ ถ้าสวยจริงกดไลค์กดหัวใจให้หน่อยนะ <laughs> อ่ะสำหรับในโอกาสนี้ขออนุญาตให้แนะนำตัวเองให้กับชาว banmuangonline ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสองนะคะ ก็อยู่กันที่บูธ Honda Big Wing ค่ะ วันนี้สองนะคะ ก็รับหน้าที่เป็น Pretty Sale ค่ะ ก็จะมาอ่าบอกนะคะ ข้อมูลแต่ละรุ่นนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะมีรุ่นใหม่ๆด้วยค่ะ ถึง สี่ รุ่นเลยค่ะ
ว้าว ต้องบอกว่าวันนี้มีหลากหลายรุ่นที่น่าสนใจ
ใช
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนเยอะมากๆเลยแต่คุณสองค่ะ
่ ใช่ค่ะ
วันนี้อาจจะแนะนำเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงให้กับชาว banmuangonline ได้รู้จักกันบ้างดีคะ
โอเคค่ะ สำหรับตัว Honda Big Wing นะคะจริงๆแล้วของเรามีหลากหลายรุ่นเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้นะคะ เฉพาะที่งาน Big Motor Sale ค่ะ เรามาเปิดตัวนะคะ สี่ รุ่นใหม่ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไล่เรียงจากตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้เลยค่ะ
ค่ะ
คันสีขาวโดดเด่นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น Honda นะคะ Big Wing Hornet เจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ เป็นตัวใหม่เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะที่สองยืนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Rebel พันร้อยค่ะ
อืม
เราจะมีตัวแต่งนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นตัวสีใหม่แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ถัดมาค่ะด้านนู้นค่ะ ก็จะเป็นเอ่อตัว เอ็น ที พันร้อยนะคะ สีใหม่เหมือนกัน แล้วก็โฉมใหม่ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็ฮิตฮอตฮิตเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นรุ่น Forza เจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ
อา
สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาที่งานค่ะ Big Motor Sale นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะมาชมนะคะ Honda Big Wing นะคะที่บูธของเราค่ะ
อา
เราก็เตรียมมาขนมาหลากหลายรุ่นเลย แล้วก็มีรุ่นใหม่ๆด้วยค่ะ
อา ต้องบอกว่าใครที่อยากจะได้รุ่นไหนวันนี้มีให้ทุกท่านได้เลือกกันอย่างแน่นอน
ใช่ ถูกต้อง
แต่ที่สำคัญแน่นอนว่าหลากหลายท่านอยากได้ราคาหรือโปรโมชั่นดอ่กเบี้ยต่างๆภายในงานมีโปรโมชั่นให้พิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช อา แน่นอนเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีโปรโมชันพิเศษนะคะ มีเอ่อลดแลกแจกแถมมากมาย
อืม อา
แล้วก็จะมีถึงอ่าดอกเบี้ยพิเศษด้วยค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่
ค่ะ
สองจุดเก้าเก้าเท่านั้นค่ะ
อา
ใช่
โปรโมชันดีมากขนาดนี้ต้องรีบมา แต่ถ้าจะให้ดีมาหาคุณสองได้
ใช่ค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ ประจำ Honda Big Wing แห่งนี้อยู่ทุกวันเลยค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นหมายความว่าใครเดินมาหาปุ๊บ ขออนุญาตค่ะคุณสองอยู่ไหนอย่างงี้ก่อนได้เลยนะ
มาได้เลยมาได้เลยค่ะ หรือว่าอ่าจะเป็นพริตตี้ท่านอื่นๆนะคะก็เราก็คอยบริการนะคะ
<laughs> อา
ให้คำปรึกษาได้ค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณสองหรือคนอื่นๆ รวมถึงพี่ๆพนักงานขายทุกๆท่านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้วันนี้วันแรกเนาะ
วันนี้วันแรกแต่ว่าของเราเนี่ยมีจัดงานถึง
อืม
สิบ วันด้วยกันจนถึงวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด เลยนะคะ
โอเค ก็อย่าลืม
สิ้นเดือนนี้ค่ะ
อา มาเจอกันได้นะคะ ที่งาน Big Motor Sale ที่บูธของ Honda Big Wing นั่นเอง วันนี้ขอบคุณคุณสองด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย มาเลี้ยวมาเที่ยวกันนะคะ